กูยังไงพูดไม่เพราะหนู
อ๋อขอโทษกูลืม ปู ปู ปู
กระดอกกระเดียดลูกบวชกระซับ
ปูหล่อมากเลยอ่ะ
เออ เออ ซีมาซีมา กูบอกไปซื้อเครื่องดื่มจะได้ว่าบริษัทแต่เขาเบิดร้านแล้วที่ ไปเมียมันยังเบิดมือเบิดเว้นกลับมาบ่ได้ประโยชน์ปะนะอย่างจะอ่านจักแนวแต่ลูกบวชกับเมาสมีล่ะซอกกูตายที่ว่ากินเบิดมือเบิดเว้นผุดดี เย็ดแม่มึง
14 วันเนาะปู่เนาะเอาหมอลำ14 คืนเลย
ใช่
ตายเนาะเนี่ยเอาดิ
สวัสดี
เฮ้ยคือสอนซ่อนกันหลายมาหา
ทำไมไม่เป็นใบร้อยล่ะ
ไปแล้วกันนี้
ไปแล้วกว่านี้ได้
เดี๋ยวผมมันก็สูบเอง
หางเครื่องมันมาจากข้างวัดชิมบ้านเลยอ่ะ
หางเครื่องมันเต้นตลอดเวลา
ก่อนหาพอมันสิห่อนสิตายอ่ะ เป็นหมอลำมึงคือบ่ไหวคู่ก่อน
ไงกูยังไงไม่ได้เรียนเนาะ
บ่ได้ยักมึงเป็นหมอลำจังไหนสั่น
ถือเลข
ถือเลขกัน
ถือเลขแล้วตั้งวงเลย